การดูแลคนป่วยแล้วเราเป็นลูกคนเดียวเนี่ยแล้วเราไม่มีคนช่วยทุกอย่างมันมันประดังที่เราหมดเลยทั้งงานบ้านงานตัวเองและการดูแลแม่ถ้าแม่เราบอกว่าเขาถ่ายไม่ออกแล้วเขาจะรู้สึกเวียนหัวหรืออะไรเนี่ยอันนี้คือปัญหาต้องทำยังไงให้เขาใช้ชีวิตได้สบายขึ้นนั่นคือจุดมุ่งหมายเดียวของเราเลยแล้วก็พยายามเลี่ยงที่จะไม่ให้เขากินยาถ่าย
อา
แม่เป็นคนเริ่มบ่นเองว่ามีอะไรที่ต้องช่วยเขาขับถ่ายไหมเนื่องจากว่าแม่เป็นสโตรกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายอย่างเช่น
อืม ค่ะ
สามสี่ วันถ่ายทีนึงคราวนี้ก็รู้สึกว่าเราไม่อยากเขาทานยาถ่ายทานยาถ่ายมากๆเนี่ยเหมือนมันไปบังคับลำไส้พอวันนึงมันก็จะเหมือนร่างกายมันก็จะติดจากการที่จะต้องมียาไปกระตุ้นเราอยากให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าทางเนี้ยมันคือเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีในร่างกายจุลินทรีย์ของคนไทยนะของที่มันถูกคิดค้นมาเพื่อให้เหมาะกับลำไส้กับท้องของคนไทยมันน่าจะลองนะแม่มันน่าจะดีมันน่าจะเหมาะกับร่างกายของคนไทยเราได้มากกว่า
อืม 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 ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ
ของแม่ในกินสูตรหนึ่งเดือนแรกยังไม่เห็นผล
ค่ะ
เราคุยกับเขาดีๆแล้วเราบอกเหตุผลเขาว่าแม่จะไปบังคับให้มันออกฤทธิ์เหมือนยาไม่ได้เพราะนี่ไม่ใช่ยา
ค่ะ ค่ะ
เออเราก็บอกว่าแม่ต้องเข้าใจว่านี่คือสิ่ง
ค่ะ
ที่บำบัดด้วยธรรมชาติเพราะฉะนั้นไม่ใช่จะทานวันนี้ปุ๊บวันนี้ออกเลยหรือพรุ่งนี้ออกเลยมันไม่ใช่ตัวหลังๆเนี่ยพอกินปุ๊บเนี่ยประมาณเดือนครึ่งเริ่มเห็นผลเลิกยาถ่ายเลยเขาเลิกตอนที่เขารู้สึกว่าการขับถ่ายเขาเริ่มบ่อยขึ้นเป็นปกติขึ้นเขาโอเคขึ้นเขาก็หยุดของเขาเลยค่ะคือไม่ไม่ร้องขอแล้วพอเหมือนร่างกายเขาเริ่มดีเขามีกำลังใจค่ะเวลาหมดเนี่ยเขาจะเป็นคนบอกเองเลยว่าหมดซื้อให้ใหม่ซื้อให้ด้วยสั่งให้ด้วยสั่งให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเขาเขา
อา อา
request มาอย่างเงี้ยโอเคเลยเขา happy เราก็ happy หมอหันมาพูดกับเราเลยเป็นคนดูแลคนป่วยต้องทำใจนะมันหนักนะมันไม่ใช่แค่เรื่องดูแลเขาอย่างเดียวเราต้องดูแลใจเราด้วยเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเขาได้แต่เราสามารถเปลี่ยนเราได้แล้วเริ่มจากการที่เราจะเย็นๆเข้าใจเขาพูดกับเขาดีๆแล้วเราไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กับเราได้ถึงเมื่อไหร่อะไรที่ทำให้เขาสบายตัวสบายใจมีความสุขเราทำได้เรามีตัวช่วยอะไรเราทำดีกว่า